หากคุณมีเวลาว่างแต่ไม่รู้จะทำอะไรดี เรามีสิ่งที่ทำให้คุณหายเบื่อได้ วิดีโอนี้จะทำให้คุณสนุกและก็คลายเครียดได้ มาติดตามได้ในว้าว เรายังมีวิดีโอสนุกๆน่าตื่นเต้นอีกมากมายกำลังรอคุณอยู่ แล้วกดติดตามลิงก์ที่อยู่ข้างใต้ด้วยนะ งั้นไปชมกันเลย เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนำถ้วยเปล่าแล้วก็เทผงเจลาตินเข้าไป เทน้ำลงไป ทีนี้คนให้เข้ากันเพื่อไม่ให้ตกเป็นตะกอน หยดสีผสมอาหารเข้าไป 2-3 หยด จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ต่อไปนำน้ำมันดอกทานตะวันใส่ในแก้วแล้ววางแก้วไว้ในตู้แช่ นำแก้วออกมาเมื่อน้ำเย็นแล้ว ดูดเจลาตินโดยใช้เข็มฉีดยา จากนั้นหยอดเจลาตินลงในน้ำมัน เมื่อเจลาตินตกลงไปในน้ำมัน เจลาตินก็จะเกิดปฏิกิริยาการจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ นำตะแกรงมาตวงน้ำมันออก ดูสิทุกคน เจลเจลาตินยังจับตัวเป็นรูปหยดน้ำเหมือนเดิม ทีนี้ก็ใส่ลงในถ้วยได้เลยมาดูเหมือนไข่ปลาเลยนะ ทีนี้เราสามารถเอาไปทำอะไรต่อ อย่าลืมคอมเมนต์นะ ไอเดียนี้คุณจะต้องมีปากกาเคมีสีดำ แปรง แล้วก็สีระบาย วาดเส้นยาวๆตรงแขนแบบนี้ วาดตา แล้วก็ปากกว้างๆอ๋ออย่าลืมวาดฟันด้วยนะทุกคน ปากใหญ่มากเลยอะนะ ระบายสีเทาเข้าไป ระบายตาสีเขียว แล้วก็สีขาวที่ฟัน ลิ้นก็เป็นสีแดงใช่ไหม ทีนี้วาดเส้นให้เป็นสีดำบางๆแบบนี้เลย เพราะว่าฉลามก็ต้องตัวใหญ่สินะ เสร็จแล้วทำแขนแบบนี้เพื่อให้เหมือนว่ากำลังจะกิน ระวังนะ ตอนนี้นำสีเรืองแสงแล้วก็แปรง วาดรูปตาที่ฝ่ามือ มีตาก็ต้องมีขนตาด้วยนะทุกคน หยดสีชมพูลงบนนิ้วมือ แบบนี้ ทีนี้ก็ทำจุดสีขาวทั่วทั้งมือเพื่อให้ความสวยงาม เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ปิดไฟ เมื่อทุกคนนอนหลับก็ถึงเวลาส่องแสงจากสีเรืองแสงแล้ว สีเรืองแสงนี่น่ากลัวอยู่นะเนี่ย แต่มันก็สวยดี รู้หรือเปล่าคุณสามารถจัดงานแสดงไฟเรืองแสงได้นะ สำหรับไอเดียนี้นำแป้งข้าวโพดแล้วก็กาวซิลิโคน บีบสีลงไปในกาวซิลิโคน ผสมกันโดยใช้ไม้จะได้ง่ายขึ้น ทีนี้ก็นำซิลิโคนผสมเข้ากับแป้งข้าวโพดกดเข้าไปเพื่อที่แป้งข้าวโพดจะได้ไม่เป็นก้อนทีนี้ใส่ถุงมือแล้วก็นวดให้แป้งเข้ากันโดยดี ปั้นให้เป็นวงกลมแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้ลูกบอลที่มีลักษณะแบบยี้แล้วว้าวมันเด้งสูงมากตอนนี้คุณก็สามารถทำลูกบอลสีอื่นๆได้เหมือนกัน สำหรับไอเดียต่อไปคุณจะต้องมีถ้วย2ใบแบบนี้ผสมน้ำเข้ากับกรดอัลจินิกแล้วก็สีผสมอาหารเข้าไปในถ้วยใบแรกเทน้ำลงไปในถ้วยที่2จากนั้นก็เทแคลเซียมคลอไรด์เข้าไป นำเข็มฉีดยาเปล่าดูดส่วนผสมที่อยู่ในถ้วยแรกเข้าไปเลยแล้วบีบใส่ลงไปในถ้วยที่2น้ำในกรดอัลจินิกจะทำให้ส่วนผสมที่เทลงไปจับตัวเป็นเส้นนำออกมาจากถ้วยที่2ว้าวมันดูเหมือนหนอนเลยใช่ไหมะคุณอยากจะลองจับดูมะ เป็นของเล่นที่น่าเล่นดีนะ <laughs> ลองไปทำดูสิ ตอนนี้นำปากกาหนึ่งด้ามแล้วก็ดินเบาหลากสีมาติดกาวร้อนตรงก้นของปากกาแล้วนำไม้จิ้มฟันปักเข้าไป นำดินเอามาทำเป็นรูปแบบนี้เลย ทำรูตรงกลางโดยใช้หลอดดูด ตกแต่งดินเบาโดยใช้ผงกลิตเตอร์ จากนั้นก็ทำเพิ่มอีกโดยใช้สีอื่นๆเราจะทำห่วงจากไซส์ใหญ่ไปเล็ก สวมห่วงเข้าไปในไม้ที่เตรียมเอาไว้จากใหญ่ไปเล็กเหมือนพีระมิด ตอนนี้เราก็ได้ปากกาใหม่แล้ว แล้วคุณก็ยังสามารถเล่นกับมันได้ด้วย สำหรับไอเดียนี้คุณจะต้องมีกระดาษแข็งสี่เหลี่ยมแล้วก็เข็มทิศวาดรูปวงกลมแบบนี้หลายๆอันทีนี้ตัดออก ทำอีกอันหนึ่งโดยใช้วิธีทำแบบเดิม ติดกาวกระดาษจากนั้นก็ติดลวดใส่เข้าไปตรงกลาง ทีนี้นำกระดาษอีกแผ่นมาทับซ้อนกันแบบนี้ ติดป้ายคำว่าใช่ที่ด้านหนึ่ง แล้วก็คำว่าไม่อีกด้านหนึ่ง นำกระดาษที่มีคำถามมาเจาะรูข้างบนกระดาษด้วยสัญลักษณ์คำถามคุณจะต้องทำทั้งสองใบนะ พันทั้งสองใบด้วยริบบิ้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะถามคำถามที่เพื่อนสามารถตอบว่าใช่หรือไม่จากนั้นก็หมุนวงกลมเรามาตอบคำถามกันเลย ต่อไปคุณจะต้องมีพลาสติกครึ่งวงกลมแบบนี้ทำเป็นรูโดยใช้ปืนกาวร้อน ตอนนี้ให้นำกระดาษมา วางครึ่งวงกลมไว้ที่กระดาษ จากนั้นวาดวงกลมโดยใช้ดินสอ วาดลูกศรเข้าไป แล้วก็วาดตามแบบนี้ ระบายสีทุกอย่างแต่เว้นไว้แค่วงกลม นำรูปลูกอมมาติดตรงวงกลม วางลูกกวาดไว้บนวงกลม ติดลูกบอลใสเข้าไปในวงกลม ทีนี้นำกระดาษโฟมแล้วก็ปิดรูอันเล็กๆ ติดกาวเข้าด้วยกัน จากนั้นปิดรูด้วยกระดาษโฟม แล้วก็พันรอบลูกบอลใส เปิดลูกบอลเหมือนคุณอยากจะกินลูกอมเลย แล้วอย่าลืมปิดเพื่อให้ลูกกวาดจะได้ไม่ตกด้วยนะ ว้าว ตอนนี้เราก็มีเครื่องใส่ลูกกวาดเป็นของตัวเองแล้ว ถ้าอยากจะมีแบบนี้ลองเอาไปทำตามดูสิ และไอเดียถัดมาคุณจะต้องมีกระดาษที่ตัดเป็นรูปแบบนี้นำแปรงมาแล้วก็สี วาดรูปปากแล้วก็ฟันตลกตลกบนกระดาษ เพื่อความชัวร์ร่างภาพด้วยดินสอก่อน ระบายรูปภาพ เติมสีที่ฟันแล้วก็ปากเข้าไป ใส่แก้มแล้วก็คางเข้าไปเลย วาดรูปหลายๆแบบ ตอนนี้คุณก็มีหน้ากากปากที่สามารถถ่ายเซลฟี่ได้ เอาล่ะถามหน่อย วันนี้อยากจะได้ปากแบบไหน เจ๋งจัง มีที่ปิดปากเยอะเลย แล้วคุณก็จะได้รูปที่น่ารักมากๆ ลองไปทำดูเด้อ สำหรับไอเดียต่อไปนี้นำกระดาษแข็งแบบหนามา ตัดออกเป็นรูปแบบนี้ รูปคอของกวาง ใบหน้าแล้วก็เขา ระบายสีโดยใช้สีอ่อน ตอนนี้ประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ติดทีละส่วนเข้าด้วยกันเลย โดยเริ่มจากชิ้นใหญ่ไปถึงชิ้นเล็ก แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ยินดีด้วย คุณเพิ่งได้หัวกวางไว้ติดกำแพงแล้วล่ะ เรามีไอเดียที่ทำจากถุงเท้าเก่าๆที่คุณไม่ใช้แล้ว นำถุงเท้าอีกข้างหนึ่งแล้วมาเย็บตามเส้นแบบนี้ ตัดผ้าส่วนเกินออก สวมถุงเท้าเข้าไปในขวดน้ำ ติดสำลีรอบถุงเท้า โดยใช้กาวร้อน นำถุงเท้าอันใหม่มาครอบถุงเท้าอันเก่าให้เท่ากันแบบนี้เลย เย็บตรงปลายถุงเท้าให้ติดกัน นำขวดน้ำออกแล้วก็พลิกถุงเท้าอีกด้านหนึ่ง ทีนี้ติดตาเข้าไป จากนั้นก็ติดโบ วาดวงรีตรงถุงเท้า จากนั้นเย็บ ตัดออก ใส่สำลีเข้าไปข้างใน ทีนี้เราจะทำเป็นปีก เย็บตัดเข้าตรงข้าง ติดขาเข้าไป แล้วก็ผม ทีนี้ก็พลิกถุงเท้าอีกด้านหนึ่ง นำผ้าลายน่ารักมาแล้วเย็บ ใส่สำลีเข้าไป นี่จะเป็นตาของมัน อย่าลืมติดจมูกด้วยล่ะ มือด้วยนะ ขา แล้วก็ปากแบบยิ้ม ตอนนี้เราก็ได้ของเล่นชิ้นใหม่แล้ว หนึ่งด้านจะเป็นเป็ด ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกบน้อย เลือกด้านที่คุณชอบได้เลย ขอให้สนุกนะ สำหรับไอเดียสุดท้ายนำกล่องกระดาษแข็ง เชือกเส้นใหญ่ แล้วก็ที่เจาะ เจาะรูตรงมุมของกล่องกระดาษแข็งแบบนี้ คุณจะต้องเจาะรูให้ใหญ่พอที่จะใส่เชือกเข้าไปข้างในได้ สอดเชือกเข้าไปแล้วก็เชื่อมกัน จากนั้นก็มัดเข้าด้วยกันโดยเหลือเชือกไว้ยาวๆ นำลูกบอลมา ร่างรูปขนาดให้เท่ากับลูกบอลแล้วระบายสี คุณจะต้องทำวงกลม2วง 1 อันเล็ก 1 อันใหญ่ ทีนี้ตัดรูทั้ง2รูโดยใช้มีดคัตเตอร์ ตอนนี้ก็ถือเชือกแบบนี้ ใส่ลูกบอลเข้าไป แล้วพยายามทำให้ลูกบอลตกลงไปในรูที่มีขนาดเท่ากับลูกบอล คุณจะต้องเอนกล่องไปที่ทางเดียวกันจำไว้นะ ทีมที่ดีเท่านั้นถึงจะสามารถชนะเกมนี้ได้ คุณชอบไอเดียของเราหรือเปล่า อันไหนที่คุณอยากจะลองที่สุด ไข่ปลาจากเจลาติน หรือว่าจะเป็นแผ่นปิดปากรูปปากตลกๆกันล่ะ ช่วยกดไลค์ช่องของเรา กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้มีอะไรทำในเวลาที่คุณเบื่อไงล่ะ แล้วเจอกัน <laughs>